ยังไงครับน้องครับ
ก็จะมีแบ่งแยกเป็นรุ่นของโฟล์กเต่านะครับ แล้วก็รุ่นรถตู้ แล้วก็เป็นรุ่นของรถโฟล์ก water cool นะครับ ก็เป็นขับเคลื่อนล้อหน้านั่นเอง
อ๋อครับ อืมอืมเรียกว่ามีแบ่งแยกชัดเจนนะครับเอ๊ะแต่ว่ารถตู้เราไม่เคยเห็นยิมคาน่าเนาะ
ครับ วันนี้มีแน่นอนนะครับ
โอ้โห
รถตู้
รถตู้นี่เป็นแบบคลาสสิกเลยป่ะครับ
ก็ได้ได้หมดครับ ทั้งรถตู้คลาสสิก รถตู้จะเป็น ที สาม ที สี่ ที ห้า ได้หมดครับ
โอ้ครับตั้งแต่ทีหนึ่งยันทีห้าว่างั้นเถอะ
ถูกต้องครับ
โอ้โหเรียกว่ารถตู้นี่แบบว่าลงได้หมดนะครับรถตู้ของโฟล์กเนี่ยพูดตามตรงนะในการมาขับจิมคาน่าเนี่ยเราต้องวางลายใหม่ไหมหรือใช้ลายเดียวกับรถเก๋ง
ใช้ลายเดียวกันได้เลยครับ
โอ้โห
เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยรถตู้ได้เปรียบเพราะหน้าจะสั้นกว่า
ครับ
การเข้าลายทำได้ง่าย แต่ตอนออกอาจจะท้ายยาวกว่าก็จะความมันจะแตกต่างกันไปครับ
ใช่ไหมรถตู้น่ะหน้าเข้าได้แต่ตูดเนี่ยต้องระวังเพราะ
ตุดใช่
เพราะว่าช่วงยาวแล้วตูดของเขาเนี่ยจะยาวกว่ารถเก๋งทั่วไป
ใช่ครับ
เรียกว่าหน้าทิ่มก็ไปได้แต่ตูดนี่อาจจะกวาดได้นะฮะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวอีกสักพักครับพอทีมไลฟ์สดเราพร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปหาน้องที่บูธของยิมคาน่านะครับ
นี่ นี่ก็คันหนึ่งตัวแรงของ Water Cool นะครับเวนโต้คันนี้นะครับ จากน้องยีนพันเทพนี่เอง
รู้สึกข้างหลังติดกับ
จากแวนพาวเวอร์
กับแวนพาวเวอร์ป่ะคันนี้แวนพาวเวอร์ป่ะ
ใช่ครับแวนพาวเวอร์ครับคันนี้
โอ้กลุ่มนี้เขาแรงดีไม่มีตกฮะ
เรื่องความแรงต้องแวนพาวเวอร์นะครับ
ต้องยกให้นะฮะเรื่องความแรงแรงจริงๆนะฮะแรงจริงๆคันนี้เห็นอยู่หลายสนามแล้วฮะอ้าวคันน้ำเงินก็มานะคันนี้คันน้ำเงินนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
แม่ใครว่าโฟกเต่านั้นแรงไม่ได้โฟล์คสวาเกนแบบว่ารถบ้านๆต้องเปลี่ยนใจแล้วก็คิดใหม่แล้วล่ะครับแรงได้เหมือนกันนะครับแต่แรงแบบว่าควบคุมรถได้และปลอดภัยนี่นะครับคือปัจ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
คือปัจจัยสำคัญนะครับที่เราจัดงาน Volkswagen ขึ้นมาเพื่อให้ท่านนั้นรู้ถึงสมรรถนะแล้วก็ศักยภาพของรถของท่านนะครับรวมทั้งให้ท่านนั้นรู้ในการที่จะ
ใช่